เจ้านายฝ่ายเหนือ เจ้าหลวงสุริยะจางวาง เจ้าผู้ครองนครลำปางองค์ที่ 11 เจ้าสุริยะจางวาง มีพระนามเดิมว่าเจ้าคำป้อ เป็นราชบุตรของเจ้าวรญาณรังษี กับแม่เจ้าสุวรรณไล ณ ลำปาง ได้ครองนครลำปางสืบต่อจากเจ้าหลวงพรหมาภิพงษธาดา เมื่อคราวที่เจ้าหลวงพรหมาภิพงษธาดา ชราภาพตั้งแต่ปี พ.ศ. 2425 เป็นต้นมา จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2429 เจ้าหลวงพรหมาภิพงษธาดา ถึงแก่พิราลัย เจ้าสุริยะจึงได้เป็นผู้รักษาราชการเมืองนครลำปาง โดยในเอกสารบันทึกของครูบาอาโนธรรมชัย วัดปงสนุก ได้กล่าวไว้ในบันทึกประวัติวัดปงสนุกเหนือว่า ในปี พ.ศ. 2430 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดปงสนุกเหนือครั้งใหญ่ มีโยมอุปัฏฐากคือ พระองค์ตนเป็นเจ้าหลวงสุริยะจางวาง และพระองค์ตนเป็นเจ้านรนันท์ชัยชวริต ในขณะนั้นรัฐบาลกรุงเทพพยายามที่จะปลดเจ้าสุริยะจางวางออกจากการเป็นเจ้าผู้ครองนครลำปาง แต่ทว่าเจ้าสุริยะไม่ยอมรับอำนาจการจัดการของรัฐบาลกรุงเทพและยึดถือตราประจำตำแหน่งไว้ครอบครอง กระนั้นรัฐบาลกรุงเทพก็พยายามสนับสนุนเจ้าอุปราชนรนันท์ชัยให้เป็นเจ้าหลวงอีกพระองค์หนึ่งในเวลาเดียวกัน นับได้ว่าช่วงเวลาดังกล่าวนครลำปางมีเจ้าหลวงสองพระองค์ แต่ในบางตำราประวัติศาสตร์ก็กล่าวว่าเจ้าหลวงสุริยะลาออกจากตำแหน่งเจ้าผู้ครองนครลำปางใน พ.ศ. 2430 ครั้นเมื่อ พ.ศ. 2436 รัฐบาลได้ส่งพระยาทรงสุรเดชขึ้นมาเป็นข้าหลวงมณฑลลาวเฉียง และพระยาทรงสุรเดชได้เจรจากับเจ้าสุริยะจางวางจนสำเร็จ และยอมสละอำนาจดังกล่าว